ไพ่หกไม้เท้า ไพ่แห่งการรอคอย เชื่องช้า หวังอะไรสำเร็จช้าทุกอย่าง การที่จะทำอะไรก็ต้องใช้เวลานาน ต้องรอคอยถึงจะเป็นความปรารถนาเนาะ แต่ถึงจะช้าอย่างไร ในที่สุดก็ประสบความสำเร็จค่ะ นิสัยเป็นคนเชื่องช้า ค่อยเป็นค่อยไปชีวิตขาดการกระตือรือร้น ทำงานช้าๆ ด้านการงานเหมาะกับการทำงานไปเรื่อยๆ เช้าชามเย็นชาม ด้านอาชีพ ข้าราชการ และวิสาหกิจ การเงินจะได้เงินที่รอคอยมานาน ได้รับเงินสะสม เงินบำเหน็จ เงินมรดก ด้านความรักเป็นความรักที่ต้องอาศัยระยะเวลาและความอดทนรอคอย ถ้าเริ่มรักกันใหม่ๆเนี่ยต้องหมั่นตื้อนะ ถึงจะประสบความสำเร็จ การทำนายจร ได้เลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งจากที่รอคอยมานาน ถ้ามีปัญหาด้านกฎหมายที่ยืดเยื้อมานานก็จะได้รับชัยชนะ การเจรจาประสบความสำเร็จนะคะ ไพ่หกไม้เท้าอ่ะเป็นไพ่แห่งชัยชนะ เอ่อ แล้วก็รอบคอบ ข้าราชการก็ได้นะ ถ้าเป็นข้าราชการประสบความสำเร็จ พวกอบต อบจ พวกเนี้ยค่ะ ตำแหน่งก็จะเป็น ซี สาม ถึง ซี ห้า มีความสามารถชัยชนะที่ต้องใช้การเวลา